สวัสดีครับ หลังจากที่เราห่างหายไปนานจากพ่อเนี้ยว วันนี้เรากลับมา แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับความยาวของดาบที่นักรบสมัยก่อนเนี่ย เขาใช้งานกัน ความยาวมีผลต่อการใช้งานยังไง วันนี้เรามาแชร์ข้อมูลดีๆ ก่อนอื่นรบกวนนะครับ คนที่ดูอยู่นี้ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ของเราหรือเพจขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป หรือถ้าด่วนก็อยากสอบถามข้อมูลอะไรก็โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง อ่ะ เราสวัสดีพ่อเนี้ยอีกครั้งครับสวัสดีครับพ่อครับ
อ่าสวัสดี อ่า
วันนี้ ถือว่าโชคดีมาก วันนี้วัน ครบรอบ อ่าเปิดร้านขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปครบสองปีพอดีกับการขายออนไลน์อ่าแต่ ส่วน อื่นเนี่ยของพ่อขวัญชัยเนี่ยกับพ่อเนี้ยเขาทำกันมา ได้ห้าสิบปีหกสิบปีแล้วมั้งรู้จักกัน
อ่าห้าหกสิบปีละ
หกสิบปีแล้วรู้จักกันครับ อ่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานเลยนี่ มาเลยข้อมูลที่เราจะมาให้ทุกคนดูวันนี้คือ ความยาวของดาบที่นักรบสมัยโบราณใช้กัน นี่เริ่มต้นด้วยความยาวสิบเก้านิ้ว เป็นดาบ ทรงใบข้าวนะครับ
อ่าแบบทะลวงฟัน
อ่า ใช่ครับอันนี้คือดาบที่สำหรับนักรบ อ่าเขาเรียกว่าหน่วยเนาะหน่วยทะลวงฟันเนี่ย
อ่า หน่วยทะลวงฟัน
ก็ใช้บุกใช้ลุย ใช้อ่าปะทะคู่ต่อสู้แบบ โจมตีแบบหนักแน่นแข็งแรงความยาวดาบมันก็จะต้องสั้นนิดนึงเพราะว่ามันมีผลต่อ
อืม
การปะทะ
อ่าการปะทะการเอี้ยว
การปะทะ แล้วก็การ ใช้ การใช้งานอย่างมากในการในการเลือกความยาวนะครับอ่านี่ครับ
คือมันหลบเลี่ยงง่ายมันสั้น
ครับ ครับ
อ่า
หลบเลี่ยงง่ายคล่องตัว
คน อ่าคล่องตัวคนโบราณเขาลบกันเขาไม่ได้อยู่ห่างๆลบกันหรอก
ครับ
เหยียบหัวไม่ตีนเลยหายใจลดใส่กันเลยล่ะ
ครับ ครับ
ใครไหวคนนั้นชนะ
ครับ ปะทะ
อืม
ปะทะกันระยะใกล้กันไปเลยครับแต่ถ้าสำสำหรับแบบอ่าเขาเรียกอะไรดาบคู่ก็ใช้ได้ตัวนี้ถูกไหม
อ่า เอ่อทะลวงฟันนี่ก็ใช้คู่
ดาบคู่เขาเนาะเคยใครเคยดูหนังอะเนาะ
อ่า เออ
โอ้โหนักรบสมัยโบราณเนี่ยเขาจะไขว้อย่างเงี้ย
ตะพายหลัง
ครับ
อืม
คือมันมีผลต่อการชักด้วยไงใช่ไหมพ่อ
อ่า อ่าใช่
ถ้าดาบยาวเนี่ยจะติดแล้ว
ติด
ติด
ชักไม่ไม่สุด
ครับชักไม่สุด
อืมอืม
เราเขาก็เลยต้องมีเนี่ยความยาวเท่านี้
อืม
เหยียบเขาเรียกว่าเหยียบหัวแม่ตีนหรือหายใจลดต้นคอกันไปเลย
อ่า
โหดมาก
อ่า
สมัยก่อนถือว่าใจถึงจริง
ใจถึงแล้วอันนี้
ๆครับ
สี่ตีนสี่ตีนช้างนี่
ครับ
เขาจะแบกเปยเลย
อ่า
อ่าแบกอยู่สี่ตีนช้างใครจะเข้าหาเจ้านายไม่ได้อ่ะ
ครับ นี่นี่เราให้นี่ก่อนนะครับสิบเก้านิ้วสำหรับ ทะลวงฟันใครยังไม่รู้ประวัติก็เข้ามาชมคลิปนี้กันได้นะครับอ่ะมาอันต่อไปอันนี้คือยี่สิบสี่นิ้ว
อ่ายี่สิบสี่นิ้ว
ยี่สิบสี่นิ้วใครเคยดูเขาเรียกอะไรอะ องค์บาก
อ่า
ที่เรื่องอ่าที่จาพนมเขาเล่นอ่ะ
อ่า
ที่อ่ามันมี บอกว่า ใครเป็นนักรบที่รักษาเท้าช้างได้สี่เท้าคือนักรบจตุรงคบาท
อ่า
อันนี้เลยครับ ยี่สิบสี่นิ้ว แต่อันนี้เป็นทรงปลาหลด
มันได้หมด
ได้หมดนะ
ปลาหลดหัวตัด
ครับ
หัวบัวหัวลูกไก่แล้วก็ใบข้าว
ครับ ครับ
อ่า ได้หมด
คือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นดาบที่ใช้เฉพาะการของสำหรับนักรบจตุรงคบาทนี่ตัวนี้
อืม
เป็นหัวปลาหลด คือด้วย ลักษณะของอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะหัวเนี่ยไม่มีผล
อ่า
มากแค่มันเป็นรูปทรง
แค่มันเป็นรูปทรงไม่เกี่ยวกัน
แค่มันเป็นรูปทรงแต่ความยาวเนี่ย
อ่า
คือ ทำไมถึงยาวผมอ่าเข้าใจว่ามันต้องยาวเพื่อรักษาระยะห่างไม่ให้เข้าใกล้เท้าช้างที่กษัตริย์สมัยโบราณท่านเสด็จอยู่ข้างบนช้างถูกไหมหรือแม่ทัพเสด็จอยู่บนหลังช้าง
อ่า อ่านั่นแหละ อ่านั่นแหละ
อ่าเราก็เลยมีมีความยาวที่ต้องยาวกว่า ดาบหัวหมูทะลวงฟันเป็นพิเศษ
อ่าเป็นพิเศษ
ครับผมนี่ยี่สิบสี่นิ้วนะครับอ่า ครับผม อ่า อันต่อไป เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวครับผมอันต่อไปอันนี้
สามสิบนิ้ว
สามสิบนิ้ว ยาวมาก ยาวมากจริงๆ
อันนี้สำหรับนายทหารม้า
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าม้าเร็ว
ครับ อันนี้ดูครับความยาว ให้ดูช้าๆสำหรับนายทหารที่อยู่บนหลังม้า
อยู่บนหลังม้านี่เขาเรียกว่าทหารด่วนม้าด่วน
โอ้โหสุดยอดมาก
อพอได้รับข่าวสารปุ๊บอันนี้พวกนี้จะไปก่อนเลย
ครับ
นำไปเลย
ครับ
วิ่งเลยม้าวิ่งไปไวๆ
ครับ
เขาเรียกว่าม้าเร็ว
ครับเป็นม้าเร็ว
อ่าม้าเร็วเขาเรียกว่าเนี่ย
ทำไม ทำไมถึงยาวเพราะว่าเวลาเราอยู่บนหลังม้าเงี้ย
อ่า
มันจะต้องเอี้ยว
ไม่ต้องลงมา
อ่า
ไม่ต้องลงมาลงมาข้างล่างเราไม่ต้องเอี้ยวมาก
พ่อ มันหนักมากนะ
มันก็ อันนี้เราทำนี่มันเป็นแบบ รูปทรงและความยาวเท่านั้นเองแต่น้ำหนัก
ครับ
เรายังไม่รู้เลยว่าของโบราณเนี่ยมันจะหนักสักขนาดไหนหนักกว่านี้
เออ ถ้าถ้า ถ้าสำหรับถ้าสำหรับคนรุ่นรุ่นเรารุ่นผมเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่ามันหนักมากแสดงว่า นักรบนี่ต้องแข็งแรงมากนะ
อ่าแน่นอนข้อใหญ่
ข้อใหญ่กล้ามใหญ่แข็งแรงโอ้โห
เออ ก็คนโบราณเขาเรียกว่าอกสามศอกไง
อืมนั่นแหละ คืออันนี้เป็นเหล็กเหล็ก เค เก้าเก้าศูนย์ แล้วนะแต่ถ้าเป็นเหล็กแบบ
อ่า
ของที่
เอ่อโบราณเขาไม่ เรื่องเหล็กเนี่ยโบราณยังไม่มี
ครับ
นะ
ครับ
ก็จะเป็นพวกสำริดผสมบ้างอะไรบ้างมันก็ยังไม่มีความแข็งหรอก
ครับ ครับ
ไอ้ฟันคนเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้อย่างเรานี่หรอกเรานี่เรา
ครับ
หนึ่งโชว์ได้สองใช้งานทันทีฟันต้นมงต้นไม้ได้หมด
ครับ
อ่าแล้วก็ดาบโบราณนี่เขาไม่ได้เอามาใช้ฟันต้นไม้หรอกเอาไว้สำหรับ
อืม ครับ ป้องกันตัว
ลบ
ครับ เพราะว่าเอาจริง
หนังคนจะเอาอะไรมาเหนียว
ใช่ใช่ครับ คือให้เข้าใจตรงวัตถุประสงค์อันนี้ไปด้วยเลยนะครับว่า
อ่า
บางครั้งอ่ะการเอาไปใช้ฟันต้นไม้อะไรเงี้ย มัน มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่านั่นล่ะ
สักเท่าไหร่ จนมายุคปัจจุบันเนี่ยที่อ่าเราผสมเหล็ก เพื่ออ่ะให้ใช้งานได้อเนกประสงค์ขึ้นอีกนิดนึง
อ่า
แต่ไม่ใช่ว่า
อ่า
จะเอาไปฟันแบบเละเทะอะไรเงี้ย มันก็ไม่
อ่า
ไม่ มันก็ไม่ไม่สมควรสักเท่าไหร่
ก็ทางเหนือนี่สมัยโบราณจริงๆอะนะ
ครับ
ทางเหนือนี่เขาเรียกว่าไม้ยะ
ครับ
นะแต่ภาษาภาคกลางนี่เขาเรียกว่าไผ่สีสุก
ครับ
อ่ามันจะมีไผ่สีสุกนี่มันจะมีสีทอง
ครับ
แล้วก็จะมีสีเขียว
ครับ
สีทองเขาไม่เอา
อือฮึ
มันผิวมันยังไม่แข็งพอเขาจะเอาสีเขียว
อ่าฮะ ครับ
นั่นล่ะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหั่นเนื้อไม่ว่าจะเป็นมีดหั่นผักกาด เอาไม้ไผ่นะทำอ่ะ
ครับ
เอาผิวมันนะคมๆนั่นน่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็รับด้วยหินเหมือนกัน
ครับ ครับ
ยุคยุคนั้นไม่มีมีด ไม่มีเหล็ก
สุดยอด
อ่าเอาเหล็กที่ไหนมานอกจากหลังจากใช้ไม้
นี่
ใช้หินใช้ไม้หินก็หินมีดนะมีดเอาหินทำเอา
ครับ ครับ
ขวานก็ขวานหิน
ครับ
แล้วถัดมาก็มีเป็นพวกไม้ไผ่ไม้ไม้แข็งแข็งไม้เนื้อได้ผิวแข็งแข็งอ่ะ
ครับ
อย่างไม้อ่าไม้ไผ่ที่พูดเนี่ยไม้ยะเนี่ย
ครับ
มันหายากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีพันธุ์ละมันล่มล่มละหายล่มหายตายจากไปหมดละ
อืม อืม เออ ไม่ได้อนุรักษ์พันธุ์เก่าๆเอาไว้นะ
เออมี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 บางบ้าน
พอยังมีอยู่
มีอยู่บางบ้านก็ยังจะมีปลูกอยู่
ครับ ครับ อืม
อ่าแต่ผิวมันนี่ชั้นหนึ่งเลย
อือฮึ
เอาสีกันเนี่ยไฟออกเลย
คม อือฮึ
ไฟติดเลยเออนั่นแหละแล้วก็ไม้ไผ่ทั่วไปมันติดที่ไหนแล้วถูจนเหงื่อแตกก็ไม่ติด
อืม ครับ
มันต้องของเขาก่อน
ครับ
นั่นล่ะ
นี่ได้ข้อมูล
อ่า
ของประวัติของความยาวของดาบ
อ่า
สำหรับ หน่วยรบ ของ หน่วยต่างๆ วัตถุประสงค์การใช้งานความยาวเนี่ย นอกจากได้ข้อมูลอันนี้ไปแล้ว ยังได้ ที่มาที่ไปของการ เขาเรียกอะไร ดำรงชีวิต ดำรงชีพของคนสมัยก่อนอีกด้วย
อ่า
เออ โดยการใช้ไม้ไผ่หั่นเนื้อนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ได้ข้อมูลกันไป นี่ครับ นี่
อ่า
เราก็มาให้ดูทีหนึ่ง สิบเก้า นิ้ว สำหรับ สายทะลวงฟัน หัวหมูทะลวงฟันที่เขาเรียกนั่นแหละครับ
เออนั่นแหละ
คล่องตัวคล่องแคล่วว่องไวแข็งแกร่งรวดเร็ว นี่ และ ยี่สิบสี่ นิ้ว สำหรับ หน่วย จตุรงคบาท องครักษ์ปกป้องสี่เท้าของช้างนะครับ ที่มาที่ไปประวัติ เราสามารถสืบค้นกันได้จริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้าย อันนี้คือสำหรับนักรบบนหลังม้า ม้าม้าเร็วคล่องตัวครับผม อ่ะ นี่ครับ วันนี้ เราก็มีข้อมูลดีๆ มาแชร์ กันเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณพ่อเนี้ยวที่มาช่วยอธิบาย อ่า วัตถุประสงค์ของการใช้งานแบบต่างๆ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ช่องของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามสนใจก็ ทักข้อความมาหาได้หรือโทรมาได้เลย หาเรา ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ